รีวิวให้ดูสัก หน่อยครับวันนี้ หงหยกหงหยก นี่จะปืนใหญ่ครับใหญ่ได้จะเลยมา 2-3 ตัวแล้วครับ ปืนใหญ่ ได้จะเลยมา 2-3 ตัวแล้ว เดี๋ยวดูเรื่อยๆครับ จูเนียร์ยังอยู่นะยังอยู่ข้างบน จูเนียร์ ลงมัน มีอยู่ข้างนอก นี่เจ้าทับทิม ทับทิม ทับทิมก็สวย ไก่ใหม่ตัวนี้หูขาวสีประดู่ นี่ก็ทรงสวย หน้าตา นี่เจ้าเหลืองดาวเรืองครับ เหลืองดาวเรืองยังอยู่ แล้วก็ ตัวเมีย สายร้องตัวหนึ่ง เจ้าแดง แดงใหญ่เหมือนจะปิดไปแล้วครับแดงใหญ่อยู่ข้างล่างนะแต่ยังไม่ได้ส่ง วันนี้ว่าอาทิตย์ ส่งวันอังคารครับเป็นแดงใหญ่ นี่ไก่ ใหม่ตัวไก่รุ่น แต่ก็สวยเสียงดีครับ ก็มีอยู่ข้างนอก ติดตัวเมียอยู่นู่นเห็นอยู่หลายตัว อยู่ตามร่มไม้ฮะ ลงมันขุดหมดแล้ว ก็เลย เข้ามาอยู่ข้างในนี่แหละ นานๆได้รีวิว นี่ก็สวยไก่รุ่น ใครสนใจติดต่อได้เลย ยังพอมีอยู่สักประมาณ10 กว่าตัว พวกนี้ ไอ้พวกศีสารุ่นๆไม่รู้ว่าอยู่ไปไหนไปไหนหมดแหละอยู่ทางในดงนั่นแหละ ศีสารุ่นๆอีกหลายตัว โอเคครับ กระโดดทับเทียบ นี่เหลืองเจ้าเหลือง นี่ก็ทรงสวย ทรงไก่ปลาเลยแหละ สวย ประดู